และสำหรับคุณพ่อป้ายแดงอย่างพระเอกติ๊กเจษฎาพรและภรรยาสุดสวยที่ต้อนรับ Navigator น้อยเด็กชายเต็นที่ออกมาลืมตาดูโลกในวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเพราะวินาทีที่น้องคลอดรวดเร็วเหลือเกิน และพอถามถึงประสบการณ์ที่สัมผัสจากการอยู่กับพี่น้องแฝดจอชัวและเฮเดน ในละครเรื่องอย่าลืมฉันที่ประกบกับนางเอกพี่แอนทองประสม และผู้กำกับป้าแจ๋วที่มาเยี่ยมเยียนน้องเต็นเรียบร้อยแล้ว พระเอกติ๊กก็ออกอาการปลื้มสุดๆ ถึงก็บอกว่าอยากมีแฝดเลยทีเดียวละค่ะ
คุณหมอชวนผมคุย คุยยังไม่ทันจบเรื่องเลยครับ ออกมาแล้ว <chuckles> ผมยังตามคุณหมอไม่ทันเลยครับครับ
เราก็ได้ยินเสียงร้องไห้แบบเสียงเด็กร้องไห้ดังมากก็แบบโอเคละเหมือนภารกิจเรา น้องแข็งแรงโอเคก็แต่ก็ตื้นตัน
ได้ประสบการณ์ที่จะนำมาใช้กับน้องเบนได้ไหม
เนี่ยแหละครับ เฮเดนและโจชัวเนี่ยครับคือแรงบันดาลใจของผม เลยยังถามกับคุณแม่เลยว่า ต่อไปเนี่ยเราจะแฝดไหม
ถ้าได้แบบนี้ก็น่ารักเอาเนาะ
อะฮะ
อยากให้คุณพ่อได้ไปทำหน้าที่ Navigator ให้เต็มที่อยากให้ลูกเจริญรอยตามด้วยค่ะ นิดนึง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรา
นะครับ ผมมีคุณแม่ที่เข้าใจเห็นไหมครับ
ตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวดีๆกันต่อ พร้อมกับสี